กราบสวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับผมวันนี้ ขุนเล้งมาสี่วันแล้วครับพี่น้องหลังจากที่น้ำท่วมไปครับผมจังหวัดตรังของเราครับผม ก็วันนี้ออกมาดูผึ้งครับผมพี่น้องครับเมื่อตะกี้ขับรถมาครับผม ชื่อสองรังนะครับนอนทางนั้นครับผมเลยเมื่อตะกี้ขับผ่านมาเลย เหลือบไปมองด้านโน้นครับพี่น้องด้านในป่านี้นะครับผมเห็นดำๆอยู่ครับเดี๋ยวเข้าไปลุ้นนี่ครับผม โอ้ผึ้งลงเยอะครับปีนี้ครับผมเมื่อตะกี้ขับมา สองรังสวยๆแต่ว่า ยังงอนทางนั้นครับพี่น้องเลย ไว้ค่อยมาตีครับพี่น้อง จุดนี้จะลงกินน้ำทุกปีครับผมจุดนี้กับนี่ครับผมที่มันเป็นอาทรายนี่เก่าๆนะครับผม ตัวผึ้งงานจะลงมากินน้ำครับ ผมทำเครื่องหมายแล้วครับเมื่อกี้สองรังครับผม ปีที่แล้วลงต้นนู้นนะครับผมที่รกๆอยู่นะครับแต่ว่ามันตอดไปนะครับผมไม่ได้ตีครับ และอีก ปีที่ตัดไปครับผม ต้นนู้นนะครับผมต้นสตอครับผมที่ผมได้เต็มถัง ถังสีลูกเล็กนะครับพี่น้อง เมื่อตะกี้เหมือนเกาะกับต้นลองกองครับพี่น้อง เห็นเว็บๆครับผม มองมาจากด้านบนนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่ไหมครับผม ดำๆครับพี่น้องเข้าไปดูกันครับผมโอ้โหรกครับผม โอ้ รกมากๆเลยครับ ต่างๆครับผม วันแรกมันจะหมาอะไรขนาดนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าไม่ได้ตีก็ไม่เป็นไรครับผมขอให้ได้เจอไว้ก่อนครับผม เดินทางต้นหลุมโบเลยนะครับผมพี่น้อง ใช่ไม่ใช่ครับโอ้ใช่จริงๆด้วยครับผม มาเกาะอะไรอย่างนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ดำๆอยู่นี่นะครับพี่น้อง ตัวเก้าตัวเป็นสายเลยครับ เพิ่งมาลงใหม่ทางนั้นครับผม นู่นครับ เห็นกันไหมครับผม กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดครับผมเพราะว่าผมใช้กล้องโกโปรใต้นะครับ ลงหมายเดิมครับพี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนต้นนะครับ ตัวนี้ออกเป็นสายเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราไป ตามเครื่องหมายครับผม แล้วก็ก็ไปเดินดูรังอื่นกันต่อครับผมเจออีกครับพี่น้องวันนี้สามรังแล้วครับผม เริ่มสร้างรังบ้างแล้วครับพี่น้อง ประมาณหนึ่งคืบผมนะครับที่สร้างรังแล้วก็ตัวยังเยอะอยู่ครับผม โอ้ เครื่องหมายเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับผมเครื่องหมายอยู่นี่นะครับผม นี่ต้นลองกองครับพี่น้องตามๆเองครับผม นี่ครับผมตัดขึ้นไปก็นี่ครับผมเพิ่งอยู่นี่ครับผม อากาศดีเกินครับพี่น้อง บริเวณนี้ก็จะเป็นกอนเก่าเยอะนะครับพี่น้องโอ้ยเกือบร่วงครับ มันมีต้นอ้อหนึ่งต้นนะครับที่ใบใหญ่ๆนั่นนะครับผมก็เคยลงมาแล้วครับผม สองครั้งแล้วครับแล้วก็ต้นโกนี่หนึ่งครั้งแล้วก็ต้นสตอหนึ่งครั้งผมคราวนี้มาลงต้น ต้นลองกองครับพี่น้องรังก็สวยอยู่ครับผมแต่ว่า เป็นผึ้งใหม่ดังนั้นครับพี่น้องนี่ตัดจากไป ข้างถนนสองรังเมื่อกี้ก็อยู่ใกล้ๆกันครับผม แต่ก็อ่อนเหมือนกันครับผมนี่มันอาจจะมาลงช่วงนี้ทั้งนั้นครับเดี๋ยวจะกลับรถ อ่าไปเรื่อยๆครับผมริมถนนนะครับเพราะว่า ด้านในจะมีกอนเกาอีกประมาณสองสามรังนะครับพี่น้องรังใหญ่ๆครับ รังนี้ก็สวยอยู่ครับผมแต่ก็เพิ่งตามรังเองครับ โอเคครับผมไปครับทำเครื่องหมายเสร็จแล้วครับเราก็ไป เดินดูรังอื่นกันต่อครับพี่น้อง ก็ตอนนี้เดินไปเดินมาก็มาเจออีกรังครับพี่น้องครับผมรังที่สี่ครับวันนี้ แต่มันเป็นผึ้งวนดังนั้นครับพี่น้อง อยู่ในสวนยางครับรังนี้ โอ้ยรังไม่ใหญ่ครับพี่น้องรังเล็กครับผม ไม่รู้จะมองเห็นไหมครับผม ใหญ่ที่สุดของวันนี้ นู่นครับผม ดำๆอยู่นู่นนะพี่น้องเห็นไหมครับผมดำๆอยู่กลางจอนะครับพี่น้อง อยู่ต้นยางต้นนี้นะพี่น้องที่ขึ้นมานี่ครับ เดินหาจ้องครับพี่น้อง จะมองเห็นครับผม แต่มาย้อนแสงนะครับพี่น้อง โอ้ย มีตัวไปกินดอกไม้ราบหลายตัวครับแต่ว่า มาเจอรังเล็กครับพี่น้องไม่ใช่รังที่ต้องการนะครับผม เพิ่งมาเกาะใหม่อีกแล้วครับผมยังหนาอยู่เลยครับ นี่ครับพี่น้องอยู่จุดนี้นะครับผมรังไม่ใหญ่ครับผม เดี๋ยวขอทำเครื่องหมายไว้แป๊บนะครับผม ไว้ตีประมาณเดือนสามเดือนสี่นะครับพี่น้องเราค่อยมาดูนะครับผมเรียบร้อยครับผมรังนี้ ก็จะไปดูด้านล่างครับผมว่าจะมองเห็นไหมครับเพราะว่ามันย้อนแสง ต้นยางครับพี่น้องยางที่เขาไม่ตัดแล้วนะครับพี่ ผมก็ใช้ไม้มาปักแล้วก็ฟันไม้มาเสียบเอาครับพี่น้อง มาดูด้านล่างครับพี่น้อง จะมองเห็นไหมครับผม ด้านล่างนี้ก็ตัดยางนะครับผมส่วนด้านบนนั้นเขาไม่ตัดนะครับ โอ้ยังหนาปึ๊ดอยู่เลยครับผม ดำๆอยู่นี่ครับผมนี่ครับผม ไม่ใหญ่ครับผม เบลอๆครับผมกล้องซูมไม่ก็ได้ครับ โอเคครับผม เจอรังที่สี่แล้วก็ไปกันต่อครับผม เดินไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปเจออีกครับวันนี้ พึ่งก่อนดังนั้นครับผม <laughs> วันนี้ก็เที่ยงนะครับพี่น้องครับผมก็ ไม่เจอครับผมได้แค่สี่รังครับผมวันนี้ก็ทำเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วครับสี่รังแต่ว่า เขายังงอนๆดังนั้นครับพี่น้องไม่สามารถตีได้เป็นผึ้งมาลงใหม่ครับผมก็มาอยู่ในกลองครับ อีกร้อนนะครับผมตอนนี้ก็ เกือบจะเที่ยงตรงแล้วครับพี่น้อง เกือบจะตีสิบสองแล้วครับพี่น้อง กลับมาที่รถแล้วครับผมเดี๋ยวก็คงจะโดนต้องเดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง โอ้เห็นมองต้องคว้าไปเรื่อยครับผมเผื่อเจอตัวบินครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องน้ำยังใสอยู่เลยครับผมน่าหามากเลยครับผม เย็นสบายครับผม บรรยากาศนี่ น่าดำปลามากเลยครับผมนี่ครับผม มีกลักของกบด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเกยไปเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมจุดนี้ครับผม มันกบกรองครับพี่น้องไม่ใช่กบไม่ใช่กบเลี้ยงนะครับ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ เดินทางกลับบ้านครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยรับชมติดตามชมคลิปผมนะครับผม ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่คอยรับชมติดตามกันมาตลอดครับผม สวัสดีครับผม